ดีครับ สวัสดีครับ พี่สมาชิก พระเครื่องทุกนาศึกนะครับ นี้มีวัดระฆังนะครับสององค์นะครับ ดูง่ายๆสบายตา ดูแบบสบายๆง่าย ๆ ครับนะในสไตล์ของพระวัดระฆัง นะครับ <coughs> นี่มีมาให้ดูสององค์ การคาดเดาว่าน่าจะเป็นแม่พิมพ์ตัวเดียวกันนะครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กด Subscribe ได้ก็ดีนะครับ เราจะได้มีของมาดูแปลกๆใหม่ๆกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้จะให้ดูจุดต่างๆนะครับ ดูสำหรับตรงนี้ครับ ครับ ก่อนแรกเลยก็ดูนะครับ สี่เหลี่ยมดินฟักเห็นไหมครับ นะวัดระฆังจุดสำคัญเลยครับต้องมีขอบปิ้น ขอบเนื้อเกินนะครับ ดูง่ายๆครับ ขอบเนื้อเกินง่ายๆนะครับ เนื้อเกินอาจจะเป็นสองข้างหรือว่าด้านเดียวก็ได้นะครับ แต่ขอต้องมีเนื้อเกินครับ รอยตัด แบบธรรมชาตินะครับ ข้างก็จะปิ้นเหมือนกันตะแคงข้างดูนะครับ ญาติครับ นี่ครับเห็นไหมครับตะแคงข้างดูเห็นไหมครับ รอยตัดแล้วปาดออกนะครับเนี่ยง่ายๆครับ ดูง่ายๆนี่มีให้มาให้ดูสององค์ครับ ดูวงแขนนะครับ พระแต่ละองค์มีลักษณะไม่เหมือนกันนะครับ ดูแค่ทรงคล้ายนะครับ ทรงคล้ายๆกันนะครับ โดยใช้แม่พิมพ์ตัวเดียวกัน คนกดมีหลายคนนะครับ ต้องบอกคนกดมีหลายคน การตัดพิมพ์เห็นไหมครับเนี่ยชัดเจนครับนะดูรอยปิ้นต่างๆได้ นะครับ นะครับ เราจะเทียบกันดูนะครับนี่ น่าจะเป็นยุคเดียวกัน แล้วก็เป็นแม่พิมพ์ตัวเดียวกัน การกดออกจะมาเขาจะมีเอกลักษณ์ของตัวเองทั้งหมดนะครับ ตอนนี้เป็นการกดลึกนะครับ กดลึกองค์นี้กดลึกครับนะกดเต็มพิมพ์นะครับ อันนี้เสียงจะโยกไปนิดนึงเห็นไหมครับ ครับ สังเกตง่ายๆครับแม่พิมพ์วัดระฆังนะครับ ถ้าเป็นวัดระฆังอกนี้จะล่ำ นะครับเดี๋ยวให้ดูกัน นะครับ อกจะล่ำเห็นไหมครับ ล่ำนูนขึ้นมาเลยครับวักนี่นะเนี่ยเหมือนกับรอยกระตักขึ้นมาเป็นว่าวคอนะครับนะดูง่ายครับดูง่าย ครับวงแขนทิ้งดิ่งครับนะด้านนี้นะทิ้งดิ่งลงมานะครับ ตรงนี้ก็จะล่ำเรียวเล็กนะครับ เป็นมิตินะครับ จะเป็นมิติ ลักษณะของมิติของตัวองค์พระนะครับ แกะซอกลึกครับซุ้มจะลึก ข้างกดลึกนะครับ ถ้าไม่ผ่านการใช้เลย พระองค์นี้ไม่ผ่านการใช้นะครับ พระเจอในเขาเรียกว่าพระ ช้างเผือกในป่าใหญ่นะครับ นะไม่ได้ปรากฏมาให้ได้เห็นในวงการนะครับ ดูซุ้มดูสวดทรงครับตีซุ้มขึ้นไปไหมครับ เป็นธรรมชาติเป็นแบบธรรมชาติเลยครับโดยการกดง่ายๆนะข้างนี้ก็ทิ้งดิ่งลงมาครับนี่มีเส้นปลายจีวร นะครับ เชื่อมต่อเล็กน้อยครับนะครับ ฐานผ้าทิพย์นะครับ ก็ส่องดูนิดนึงครับ จะมีเส้นบางๆนะครับ ให้ได้เห็น บางๆนะครับ ขออนุญาตนะครับ มีขนกำมะหยี่ติดนิดนึงครับ เดี๋ยวตัดช่วงนี้ออก นะครับ มา นะครับ ลองดูง่ายเลยครับดูด้วยตาเปล่าเห็นเลยครับเห็นไหมครับจะมีเส้นซ้อนขึ้นมา เล็กๆครับบางๆครับไม่มากนะครับบางองค์ก็ติดเยอะครับบางองค์ก็ติดน้อยนะ ครับ นี่เนื้อธรรมชาติเลยครับไม่มีการนวดไม่มีการตกแต่งอะไรทั้งสิ้น ดูคราบเนื้อนะครับ ดูเนื้อนะครับเห็นไหมครับ มวลสารคราบต่างๆครับที่อยู่ในตัวของพระนะครับดูง่ายๆครับ นะครับ เนื้อจัดจ้านเลยครับนี่เขาเรียกเนื้อตุ๊บตับนะครับนี่ไม่มีการนวดไม่มีการตกแต่งภายนอกนะครับแค่เปิดเนื้อหน้าเนื้อดูเม็ดมวลสารดูความเก่าดูอะไรต่างๆนะครับในการตรวจกายภาพวันนี้ผ่านการตรวจกายภาพแล้วนะครับ ดูง่ายๆครับดูซุ้มครับต่างๆดูครับมีรอยยุบย่นเห็นไหมครับเม็ดมวลสารค่อนข้างจัดจ้าน ใครบอกถ้าไม่ใช่วัดระฆังนี่ครับพลิกหลังมาดูนะ โบะเลยเห็นไหมครับ นะครับ คราบขี้ไคลพระนะครับนี่ครับการหดย่นต่างๆเห็นได้ชัดเจนมากเม็ดมวลสารครบถ้วนนะครับตามแบบฉบับ ของวัดระฆังเลยนะครับ ดูเศียรครับ เศียรนี่ก็จะเป็นตัวเขาเรียกอะไรดอกบัวนะคล้ายๆดอกบัวนะเป็นปีกลมๆนะครับบางองค์ก็กลมก็มีครับอันนี้มีเส้นคอด้วยเห็นได้ชัดเจนเลย นะครับ รอยเว้ารอยมิติครับรอยเว้า รอยแกะพิมพ์ครับวิธีการแกะพิมพ์เนี่ยเขาจะแกะทีละข้างอย่างนี้เหมือนกันครับ แกะตัวพระฟักอย่างนี้ออกครับนะแล้วก็ฟักนี้ออกนะแล้วก็บิดมือนิดนึงครับ นะครับบาดอย่างนี้ออกปื๊ด ปื๊ดนี่ครับก็จะเป็นรอยเว้านะครับ นะครับ นี่ใสสะอาดครับพระเดิมๆเลย เดิมๆเลยครับล้างออกมาเห็นภาพสภาพเดิมๆนะครับพระไม่ผ่านการใช้ด้วยนะครับไม่มีรอยหักไม่มีรอยแตกนะครับ เป็นวัดระฆังองค์หนึ่งที่สมบูรณ์มากครับต้องบอกสมบูรณ์สวยๆเลยครับจัด ไม่มีการตกแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับเส้นทุกอย่างครบ ตามองค์ประชุมของพระวัดระฆังเลยง่ายๆครับเห็นไหมครับ ชัดเจนมากนะครับเนื้อหดเนื้อย่นเนื้ออะไรต่างๆเห็นได้ชัดเจนครับเพราะเราไม่ได้แต่งตกแต่งพระนะครับได้มาง่ายๆครับนะครับได้มากันก็มีราคาสูงนะครับนี่พิมพ์ใหญ่เลยขนาดใหญ่อยู่ประมาณความสูงนะครับก็อยู่ประมาณ 3.8 ประมาณนี้นะครับกว้างก็ 2.5 2.6 ประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็เหมือนกัน นะครับไปดูตรงนี้นะครับเห็นไหมครับซุ้มวันนี้กดลึกครับตีบินขึ้นมานี่ครับเห็นไหมครับขอบปีกันไม่มีเห็นไหมครับดูเนื้อครับ น่าจะเป็นชุดเดียวกันยุคเดียวกันนะครับดูง่ายๆครับในเส้นผ้า มีรอยโค้งนะครับมีเส้นผ้าทิพบางๆเห็นนะมีมวลสารจัดจ้านด้วย รอยตัวครับเพราะพระพวกนี้เราไม่ได้ใช้นะครับการเปิดหน้าเนื้อเฉยๆ ครับดูขอบตัดนะครับ นี่เห็นไหมครับเป็นมวลสารไหมครับยังไม่มีการหลุดน้อยมากครับต้องบอกเลยนะมีการหลุดร่อนน้อยมากครับและดูง่ายเลยครับเพลานี้นะ ดูง่ายๆเลยเอกลักษณ์ง่ายๆเลยครับสำหรับวันนี้นะ วันนี้ก็จะมีจุดเด่นของเขานะครับวันนี้เศียรจะบิดๆนิดนึงครับเอียงเอียงนิดนึงเห็นไหมครับเศียรวัดระฆังก็จะเอียงเอียงไปทางด้านขวามือของเรานะครับขวามือของเรา นิดนึงครับแขนทิ้งดิ่งเห็นไหมครับทิ้งดิ่งทิ้งดิ่งเหมือนกัน วางผ้านี่เป๊ะเลยครับเห็นไหมครับนี่ ครับนี่เป๊ะเลยครับนะเหมือนกันครับถึงจะเอียงไงก็เป๊ะครับขึ้นมาเป๊ะอยู่นะครับกับเศียรนะเทียบกับเศียรนะครับนี่ครับ นะ นี่ก็มี2องค์ครับรุ่นนี้นะครับ เนื้อใกล้เคียงกันมากครับแม่พิมพ์น่าจะเป็นตัวเดียวกัน นะครับในการสันนิษฐานนะครับก็น่าจะเป็นตัวเดียวกันเพราะโครงสร้างคล้ายๆกันเลยนะครับซุ้มลึกกดลึกนะครับคมชัด สวยตามแบบฉบับเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีคนกดไลค์กดแชร์ให้ผมเยอะนะครับกดไลค์ให้ผมเยอะผมก็จะนำพิมพ์เจดีย์นะครับในแบบฉบับของพระเครื่องรุ่นศึกมาให้ดูกันอีกทีนะครับพระทั้งหมดมีทั้งหมดนะครับที่ผมไล่เรียงและศึกษาขึ้นมานะครับก็มีประมาณ5ขนาดนะครับในตัวแม่พิมพ์ตัวเดียวกันในขนาดพิมพ์ใหญ่เงี้ยครับจะมี5ขนาดนะครับในเนื้อเดียวกันนะครับที่เคยเจอนะครับที่เคยพบเจอนะก็จะมี5ขนาดนะครับดูครับ จะมีรอยบิดเบี้ยวก็มีครับ ธรรมชาติเยอะเลยครับเห็นไหม นี่คือธรรมชาติเลยครับไม่มีอะไรที่เป็นเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกอย่างนะบางอย่างเราต้องบรรยายตามลักษณะของตัวองค์พระนะครับไม่ใช่ว่าเราจะเอาหลักการของใครมายึดถือนะครับ หลักๆก็ต้องดูตามองค์พระเลยนะครับเนื้อความแก่งมีครับฟังเสียงได้ครับเห็นไหมครับเสียงเป็นแก้วเลย นะครับใครที่สนใจหรือว่าอยากจะเช่าหานะครับก็ติดต่อได้ที่พระเครื่องทุนศึกนะครับเพจพระเครื่องทุนศึกนะครับเดี๋ยวลง ID ไว้แล้วกันนะครับแล้วก็ ฝากกดติดตามด้วยครับฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับถ้ามีคนกดไลค์กดแชร์หรือว่า สนใจให้เรานำความรู้มาให้ทาง YouTube นะครับก็ รบกวนกดให้นิดนึงนะครับเราจะได้นำความรู้อย่างอื่นมาเสริมทำให้พวกท่านได้มีความรู้ติดตัวไว้นะครับจะได้ไม่ต้องมีคนมาหลอกเรานะครับขอบพระคุณมากครับในการติดตามทุกท่านขอบพระคุณใน การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับพวกท่านนะครับที่ให้โอกาสพวกเราได้มานำเสนอนะครับขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ